วงจรปิดจับภาพ โจรแสบย่องกลางดึก บุกเข้าขโมยตัดสายไฟฟ้า ร้านอาหาร ร้านค้า ภายในวัดหัวสำโรง คืนเดียวไปถึง 3 ร้าน เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวฉะเชิงเทราได้ลงพื้นที่ วัดหัวสำโรง ตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา หลังรับแจ้งร้องทุกข์จากเจ๊สุนันท์ อายุ 55 ปี เจ้าของร้าน เจ๊นันอาหารตามสั่ง ว่ามีโจรบุกงัดร้าน พร้อมตัดขโมยสายไฟ เมื่อไปถึงพบว่าร้านอาหารร้านค้าที่ตั้งอยู่ภายในวัดหัวสำโรง พ่อค้าแม่ค้ากำลังยืนงงๆ หลังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดว่าจะมีโจรเข้ามาขโมยสายไฟ เพราะร้านค้าตั้งขายอยู่ภายในวัดหัวสำโรงมานานกว่า 20 ปี และอยู่ใจกลางชุมชน ตำบลหัวสำโรงถือว่าอุกอาจมาก ผู้สื่อข่าวสอบถามผู้เสียหายทั้ง 3 ร้านคือ นายพรชัย ศิลธรรม อายุ 30 ปี หรือร้านเจ๊โกะอาหารตามสั่งบอกว่า โจรพยายามจะพังกุญแจเข้าไปงัดทรัพย์สินด้านในห้อง แต่ไม่สำเร็จ จึงไปตัดสายไฟรอบร้านก่อนที่จะเดินไปร้านที่ 2 คือร้านเจ๊มะอายุ 59 ปี ร้านน้ำปั่น กาแฟที่ยืนเล่าในอาการตกใจ เพราะเป็นเพียงคนหาเช้ากินค่ำหาเลี้ยงลูกหลาน จะต้องหาทุนมาเดินสายไฟฟ้า คงต้องไปหากู้ ส่วนร้านที่ 3 คือร้านเจ๊สุนันท์อายุ 55 ปี เจ้าของร้านเจ๊สุนันท์อาหารตามสั่ง ที่บอกเลยว่าตกใจมาก พร้อมพาดูว่าโจรไปรื้อเอาสายไฟในลังเก็บของด้านหลัง พร้อมเลาะสายไฟปลั๊กไฟไปหมดร้าน พ่อค้าแม่ค้าจึงพาผู้สื่อข่าวไปดูกล้องวงจรปิดกับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวสำโรง พบว่ามีผู้ต้องสงสัยเป็นวัยรุ่น ชาย สวมเสื้อยืดสีแดงส้ม สวมกางเกงลายบาง ขายาว มัดผม เดินย่องเข้าไปในร้านค้าทั้ง 3 ร้าน ใช้เวลาไปพักใหญ่ ก่อนที่จะเดินลัดเลาะหลบหนีไปตามกำแพงด้านหลังวัด ชาวบ้านร้านค้าต่างผวา เพราะช่วงนี้กลุ่มวัยรุ่นชอบรวมกลุ่ม วันก่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ปาระเบิดใส่บ้าน ก็คงต้องพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนความเสียหายก็ไปกู้เงินและติดเงินร้านค้าไปก่อน เพื่อจัดหาสายไฟอุปกรณ์มาเดิน เพื่อจะได้มีไฟใช้ พร้อมวิงวอนน้องๆวัยรุ่น อย่ามาหาลักขโมยเลย ถ้าหิวก็มาบอกจะทำข้าวให้กินฟรี เพราะช่วงโควิด-19 ที่ผ่านมาทุกร้านก็แบกภาระหนี้สิน อย่าให้หมดทางทำมาหากินเลย ล่าสุดเตรียมพากันไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.แปลงยาวต่อไป News24 สลาวุธบุญสร้าง ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน